สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูมาร์คในวิชาพละศึกษานะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะกีฬาแชร์บอลครับในเรื่องของการส่งและการรับบอลนะครับ ในทักษะของการส่งบอลนะครับจะมีทั้งหมดอยู่ 5 รูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบที่1เนี่ยเราเรียกว่า chest pass หรือการส่งระดับอกนะครับแบบ 2 มือนะครับรูปแบบที่2เนี่ยเราเรียกว่า overhead pass หรือการส่งลูกเหนือศีรษะนะครับรูปแบบที่3เนี่ยเราเรียกว่า bounce pass หรือการส่งแบบกระดอนพื้นนะครับรูปแบบที่ 4 คือการส่งแบบมือเดียวนะครับเหนือหัวไหล่นะครับรูปแบบที่ 5 คือการส่งมือเดียวเหมือนกัน แต่เป็นการส่งด้านล่าง นะครับโดยทั้ง 5 รูปแบบเนี่ยครับเราจะมาเรียนรู้ไปทีละรูปแบบกันนะครับ เอาละครับการส่งบอลรูปแบบที่1นะครับเป็นการส่งแบบ chest pass หรือการส่งลูกบอล2มือระดับอกนะครับโดยเราจะตั้งลูกบอลนะครับจุดตั้งต้นของการส่งไว้ที่ระดับอกของตัวเรานะครับจากนั้นให้กางข้อศอกขึ้นทั้งสองข้างนะครับเพื่อเป็นการเตรียมส่งแรงยืดตัวออกไปทั้งสองมือนะครับหลังจากนั้นเราทำการส่งบอลได้เลยนะครับเพื่อยืดไปสุดแขนนะครับแบบนี้นะครับไปยังระดับอกของเป้าหมายหรือผู้รับนะครับนี่คือการส่งบอลรูปแบบที่1ครับอย่าลืมที่สำคัญก็คือทุกๆการส่งลูกบอลนะครับจะต้องมีแรงเสริมเข้าไปเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นการก้าวเท้าหรือการใช้แรงของ follow through ในการยืดมือออกไปเช่นกัน การส่งรูปแบบที่2นะครับหรือว่าการส่งแบบ overhead pass นะครับหรือการส่งบอลเหนือศีรษะนะครับเริ่มต้นให้เราเอาลูกบอลเนี่ยไว้ด้านหลังศีรษะของเราหรือว่าเหนือศีรษะของเรานะครับจากนั้นให้เราทำการมองไปยังเป้าหมายหรือคือผู้รับของเรานะครับโดยเป้าหมายของเราเนี่ยเราจะให้ลูกบอลลูกนี้นะครับไปลงยังจุดเหนือศีรษะของผู้รับนะครับเพราะฉะนั้นลูกบอลจะมีลักษณะการโค้งแบบพาราโบลาหรือการโค้งแบบถ้วยคว่ำนะครับ รูปแบบที่3นะครับเป็นการส่งลูกแบบกระดอนพื้นหรือ bounce pass นะครับลักษณะของเราก็คือเราจะทำการส่งลูกโดยให้เด้งลงกับพื้น1ครั้งนะครับหรือ2ครั้งแต่เป้าหมายเราจะต้องเล็ง1ก้าวของผู้รับนะครับหรือให้มีระยะห่าง1ก้าวของผู้รับ รูปแบบที่4นะครับการส่งลูกมือเดียวเหนือไหล่นะครับให้เราใช้การตั้งศอกนะครับแล้วก็จับลูกบอลด้วยมือเดียวนะครับเราก็ทำการเอาข้อศอกไปไว้ด้านข้างก่อนนะครับหนีบลูกบอลไว้ที่มือแล้วหนีบข้อศอกเข้ามาพร้อมกับการตวัดมือไปข้างหน้านะครับเรียกว่า follow through นั่นเอง การส่งรูปแบบที่5นะครับเป็นการส่งมือเดียวด้านล่างนะครับจะเป็นการส่งเพื่อใช้การส่งแบบระยะสั้นๆมีความรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้การจับแบบมือเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะใช้รูปแบบการส่งแบบนี้ควรจะมีความแข็งแรงของนิ้วมือเพื่อที่จะจับลูกบอลมือเดียวให้ได้หลังจากนั้นเราจะใช้การตวัดมือนะครับการตวัดหรือการหักข้อมือไปทางซ้ายทางขวานะครับหรือใช้การตวัดไปข้างหน้านะครับเพื่อส่งบอลในระยะสั้นๆแบบรวดเร็ว ถ้านักเรียนคนไหนนะครับไม่มีลูกบอลที่เป็นเบอร์ 4 หรือเบอร์ 5 นะครับนักเรียนก็สามารถที่จะใช้วัสดุอื่นแทนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่มีลักษณะทรงกลมแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับหรือว่านักเรียนจะใช้เป็นหมอนก็ได้นะครับเพื่อเป็นการฝึกนะครับการส่งและการรับไปก่อนแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่มันใช้วัสดุอื่นทดแทนนะครับลูกบอลนะครับนักเรียนอาจจะต้องใช้คนมาช่วยนะครับเพื่อช่วยโยนมาให้เรารับนะครับฝึกรับหรือเราโยนออกไปเพื่อให้ผู้อื่นรับนะครับสิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือเมื่อมันเป็นวัสดุอื่นทดแทนนะครับการบาดเจ็บอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าวัสดุที่เราเอามาใช้ทดแทนเนี่ยอาจจะมีความแข็งความนุ่มนะครับที่มันแตกต่างกันยังไงก็ฝึกฝนด้วยความระมัดระวังนะครับนะให้เกิดการเรียนรู้แต่อย่าให้ตัวเองบาดเจ็บ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเรียนรู้ทักษะกีฬาในวันนี้ครูมาร์คก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะนำเอาการเรียนรู้ที่ได้เนี่ยไปฝึกฝนและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ